สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม Cloud Zero วันนี้ผมจะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับช่อง X-System สักหน่อย เนื่องจากว่ามันเหมือนจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะครับ หลังจากที่คุณ Xzon ไปทำงานที่ต่างจังหวัด ก็เรื่องแรกเลยก็คือเกี่ยวกับเกม The Legend of Dragoon นะครับ ซึ่งท่านผู้ชมจะได้รับชมก็ต่อเมื่อคุณ Xzon กลับมาจากต่างจังหวัดจากเชียงใหม่นะครับ กลับมาที่นี่ แต่ถ้ากลับมาชั้นทีก็อาจจะได้แค่สัก part สอง part นะเป็นอย่างต่ำนะ เพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องไปที่อื่นอีก ซึ่งตอนแรกก็คิดว่าคุณ Xzon จะได้กลับมาประมาณต้นเดือนมีนานี้แล้วด้วยซ้ำอาจจะได้กลับมาวันนี้แล้วด้วยซ้ำวันที่ผมกำลังอัดอยู่ ซึ่งคือวันที่สองก็คือวันอาทิตย์ แต่ก็ต้องเลื่อน สุดท้ายก็อาจจะเป็นเดือนเมษานู่นเลยครับ กว่าเขากว่าคุณ Xzon เขาจะได้กลับมานะครับ ซึ่งสำหรับใครที่อดใจรอสำหรับใครที่อยากดู The Legend of Dragoon ครับ อดใจรออีกนิดนะครับ อีกนิดเดียวครับ อีกแค่เดือนกว่าเท่านั้น ก็หวังว่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดหรือคลาดเคลื่อนอีกนะครับ ผมเองก็หวังว่าอย่างนั้น โอเค ต่อมาคือเกี่ยวกับโปรเจกต์ Final Fantasy ที่คุณโมบิได้มารับหน้าที่แทน ก็จะได้รับชมกันประมาณเดือนมีนาถึงเมษาเช่นเคยครับ เพราะว่าช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีใครว่างเลยครับ คือเท่าที่ดูผมว่างอยู่คนเดียวเลยเลยก็ไม่ทราบนะ แต่ในความว่างนี้มันก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะ ทำหลายๆอย่างเลย ก็สำหรับใครที่รอชมคุณโมบิอยู่ก็อดใจรออีกนะครับ เหมือนเดิมครับ อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะ อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะครับ สำหรับใครที่ซับอยู่ก็จงซับต่อไปครับ รอยซับของคุณทำให้เรามีกำลังใจทำช่องต่อ แล้วก็คอมเมนต์แล้วก็ไลค์ของคุณ โอเค ต่อไปคือของผม อย่างที่รู้กันว่าผมกำลังทำ Digimon World อยู่ แล้วก็อีกโปรเจกต์หนึ่งก็คือ Starbound Permadeath นะครับ อันนี้ผมไม่สามารถบอกได้ว่าว่า Starbound ผมจะนานแค่ไหน คือแล้วถ้าจบไปแล้วเนี่ยจะมีอะไรมาต่อ อันนี้ผมไม่สามารถบอกได้จริงๆ แต่ก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนว่า Digimon ผมจะอัพ ผมจะพยผมจะอัพทุกๆวันเสาร์อาทิตย์แหละ แต่จะแต่จะพยายามอัพให้ได้ ทั้งวันเสาร์แล้วก็อาทิตย์เลยก็คือสอง part ก็คืออาทิตย์ละสอง part เสาร์อาทิตย์ ถ้าเป็นไปได้นะ คือบางสัปดาห์อาจจะได้ บางสัปดาห์อาจจะได้ประมาณ part หนึ่ง ไม่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าผมจะสามารถ cast ทันหรือเปล่า ส่วน Starbound Permadeath นะครับ ผมจะพยายามอัพให้ได้ทุกๆวันจันทร์นะครับ แต่ถ้าไม่ทันก็ ก็เลื่อนไปเป็นวันอังคารเหมือนเดิมครับ แต่ ที่ตั้งไว้ก็คือวันจันทร์ จะพยายามอัพให้ทันนะครับ สำหรับใครที่รอดู Starbound หรือดิจิมอนก็รอดูตามวันดังกล่าวได้เลยครับ แล้วก็ เรื่องสุดท้าย โอ้ย อิ่ม เรื่องสุดท้ายคือเรื่องของคุณนิกครับ อันนี้ผมต้อง ให้ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเป็นคนช่วยตัดสินอีกเสียงหนึ่งนะครับ ว่าจะเอายังไงกับเขาดี ก็คือ ใครก็ตามที่ฟังมาถึงตรงนี้ครับ อย่าลืมครับ คอมเมนต์ไว้ด้วย เกี่ยวกับเรื่องของคุณนิกว่าจะเอายังไงกับเขาต่อดี เพราะว่า เขาไม่ได้อัพคลิปนานมากแล้ว ซึ่ง ผมถามเขานะครับว่าผมถามเขาไปหลายครั้งแล้วว่าจะอัพ คลิปวันไหน จะอัพเมื่อไหร่ จะอัพไหม เขาก็ตอบนะครับ แต่เขา ตอบแบบไม่ตรงคำถามเท่าไหร่ ซึ่งไม่ใช่แค่ผมแล้วที่ถาม ไป คุณ Xzon เขาก็ถามไปแล้ว แล้วผมก็คุยกับคุณ Xzon แล้วว่าจะเอายังไงดี เขาไม่ได้อัพคลิปนานมากแล้ว บอกว่าจะอัพ จะอัพ แต่ก็ไม่เคยได้อัพเลย ผมก็ไม่รู้ไงว่าทำไม ซึ่งอันนี้ต้องให้ท่านผู้ชมเป็นคน แบบโหวตด้วยว่าจะให้เขาอยู่ต่อไหม ในเมื่อเขาจะเป็น caster เนี่ย ยังไงเขาก็ต้องอัพคลิปบ้างอะไรบ้าง อย่างน้อยเดือนละคลิปก็ยังดี แต่อันนี้เขาไม่ได้อัพมาเกือบสองเดือนแล้วมั้ง ผมก็จำไม่ได้แล้ว เอาเป็นว่ามันนานมากแล้ว เพราะงั้นถ้าเกิดว่ามีใครเกิดอยากดูคลิปของคุณนิกขึ้นมาแล้วผมจะไปหาจากไหนจริงไหม ในเมื่อเขาไม่อัพ แล้วเขาก็ไม่บอกอะไรเลย ถึงเขาจะตอบเขาก็ไม่เคยตอบตรงคำถามสักที ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว คุณ Xzon ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ก็เลยจำเป็นที่อาจจะต้องเอาเขาออก ซึ่งถ้าหากว่าเราถ้าหากว่าเอาเขาออกจริงๆ คลิป Fable ทั้งหมดผมก็จะต้องลบทิ้ง ส่วนคลิปไหนก็ตามที่เราแคสกันสามคนเนี่ย สองสามคนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสตาร์บาว สตาร์วอลหรืออะไรก็ตามแต่ ก็จะกลายเป็นว่าผมจะไม่ลบ อันนั้นก็จะถือว่าเขาเป็นแขกรับเชิญให้กับช่องของ X-System ไป โอเคครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยคอมเมนต์ไว้ด้วยว่าจะเอาเขาให้เขาอยู่ต่อไหม เพราะว่าผมถามเลยเขาก็ไม่ตอบ เขาไม่เคยทักมาเลยด้วยซ้ำ ถึงจะตอบก็ตอบไม่ตรงคำถาม คือผมไม่รู้ทำยังไงแล้ว กับเขา โอเค สำหรับคลิปนี้ ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายลิ้นพันกัน ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับผม ก็แค่จะมาอัปเดตเฉยๆเกี่ยวกับ เอ่อ โปรเจกต์ต่างๆที่เราทำกันอยู่ เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะมีสงสัยว่าเมื่อไหร่ เอ่อ Legend of Dragoon จะมาเมื่อไหร่ ไอ้ Final จะมา หรืออะไรยังไง ก็ ก็อย่างที่บอกไปครับ สำหรับในคลิปนี้ สำหรับใครก็ตามที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณมากนะ แล้วก็อย่าลืมบอกด้วยนะครับว่าจะเอายังไงกับคุณนิก สำหรับผมคุยกับคุณ Xzon แล้ว ก็บอกว่าคงต้องเอาออก แต่ก็อยากจะฟังคอมเมนต์จากท่านผู้ชมอีกทีหนึ่ง โอเค ตอนนี้ผมก็ค่อนข้างที่จะยุ่งๆอยู่ครับ คือไม่เชิงว่ายุ่ง คือบางทีมันก็เยอะไปครับ สิ่งที่มีให้ทำ คือตอนนี้ผมมีอะไรทำเยอะมากเลย มากจนผมไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนก่อนแล้ว ทั้งแคสเกม ทำ intro ทำบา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 เยอะแยะเต็มไปหมด ต้องดูแลเพจ Star b o w ด้วย เป็นแอดมิน ก็คือแอดคลาวนั่นเอง อาจจะดูแลได้ดีหรือไม่ดีนะ ก็ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าผม ผมก็ไม่ได้เล่นคอมทั้งวันนะครับ ต้องเข้าใจหน่อย บางทีโทรศัพท์ก็ไม่สามารถที่จะมาทำอะไรได้มากมายนะ เวลาผมใช้โทรศัพท์ อ่ะ ก็เดี๋ยวมันจะยาวไปกว่านี้นี่ก็แปดนาทีครึ่งละ โอเคครับสำหรับใคร ก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่อยากจะติดตามผลงานพวกเราครับ อย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับร้อย sub ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ แล้วก็ไลค์ แล้วก็อะไรก็ตามแต่ ตอนนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ไม่อย่างนั้นมันจะนานไปกว่านี้ โอเค บ๊ายบายจ้ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า